พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชคตามีมบินฮามัดอัลสานีเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์กรุงโดฮาในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสงบสุขและความวัฒนาถาวรของประเทศและประชาชนชาวกาตาร์ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและรัฐกาตาร์ได้พัฒนาและเจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องกอบกับความร่วมมือระหว่างกันอันน่าพอใจทั้งในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวการศึกษาและพลังงานประเทศไทยจะยังคงจดจำไว้เสมอที่ได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากกาตาร์ให้คนไทยจำนวนหนึ่งได้คืนสู่มาตุภูมิได้อย่างปลอดภัย หม่อมฉันเชื่ออย่างแน่แท้ว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะร่วมกันสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรให้ยิ่งกระชับแน่นแฟ้นต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทานพระสงฆ์สิบรูปพระราชอุทิศถวายแด่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชกับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตาทรงเป็นพระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชโอรสและพระราชธิดาแปดพระองค์รวมทั้งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกโดยเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ พระตำหนักใหญ่ วังสระปทุม พระชนมายุ เก้าสิบสาม พรรษา สาม เดือน เจ็ด วันตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางด้านการสาธารณสุขการศึกษาทั่วไปและการศึกษาของสตรีทรงริเริ่มกิจการทอผ้าการประกันภัยและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพและการอนุรักษ์พัฒนาด้านวัฒนธรรมในโอกาสวันครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงให้จัดตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งเพื่อให้การสังคมสงเคราะห์และดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาประชาชนและประเทศชาติสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นทรงเปิดอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ซึ่งท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นกรมท่าอากาศยานกระทรวงคมนาคมจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้รองรับการเดินทางของประชาชนได้อย่างครอบคลุมตามยุทธศาสตร์ชาติด้านการส่งเสริมการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์และเพิ่มศักยภาพในการรองรับผู้โดยสารด้วยจังหวัดขอนแก่นอยู่บริเวณศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือปัจจุบันมีฐานะเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศและเป็นเมืองไมซ์รองรับกิจกรรมทั้งการประชุมการค้าและการลงทุนการศึกษาการแพทย์ตลอดจนเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีของภูมิภาค โอกาสนี้ทอดพระเนตรเทศกาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งจัดแสดงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านการบินและเทศกาลเกี่ยวกับการจัดสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่เริ่มก่อสร้างในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอาคารจอดรถยนต์สามารถรองรับได้ หนึ่งพัน คันภายในอาคารที่พักผู้โดยสารสามารถรองรับผู้โดยสารได้ สองพัน คนต่อชั่วโมงหรือ ห้า ล้านคนต่อปีโดยมีห้องผู้โดยสารขาเข้าขาออกภายในประเทศและระหว่างประเทศที่ทำการสำนักงานท่าอากาศยานขอนแก่นสำนักงานสายการบินห้องจำหน่ายบัตรโดยสารร้านอาหารว่างและเครื่องดื่มร้านแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและร้านค้าจุดบริการรถขนส่งสาธารณะพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เวลา สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ ห้า คน พระราชทานรางวัลพระธาตุพนมทองคำ รางวัลศาสตราจารย์กิตติคุณ สาขาวิชาเคมี รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น รางวัลสีมอดินแดง และรางวัลสีกาลพฤกษ์ โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าความสำเร็จของบัณฑิตในวันนี้เป็นสิ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นภาคเพียรในการศึกษาหาความรู้ของแต่ละคน อาจกล่าวได้ว่าความสำเร็จดังกล่าวนำมาซึ่งเกียรติของบัณฑิตอันสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ต่อจากนี้ หากแต่ละคนสามารถนำวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาไปพัฒนาตนเองและสังคมให้ก้าวหน้า ตลอดจนใช้ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะตนในการทำงานสร้างตัวสร้างฐานะและแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตและกิจการงานได้ด้วยดีก็จะได้รับเกียรติและความสำเร็จที่สูงขึ้นทั้งในด้านคุณวุฒิฐานะความเป็นอยู่และอาชีพการงาน ส่วนเกียรติและความสำเร็จที่สูงสุดคือการเป็นผู้สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์และความสุขความเจริญที่ยั่งยืนแท้จริงให้แก่ตนเองสังคมและชาติบ้านเมืองได้นั้นจะเกิดมีขึ้นได้ด้วยการที่แต่ละคนดำเนินชีวิตและกิจการงานบนพื้นฐานของความถูกต้องด้วยความเชื่อมั่นในความดีอยู่เสมอโดยไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคใดๆจึงขอให้บัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาให้เข้าใจและยึดถือเป็นแนวทางที่จะมุ่งมั่นภาคเพียรปฏิบัติต่อไปในวันข้างหน้า หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเสด็จออกณห้องโถงอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดดนตรีไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดการแสดงพื้นบ้านสร้างสรรค์อีสานสำแดงศิลป์ระดับมัธยมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่หนึ่ง แล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพลนำคณะผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายเฉลิมอ่อนละไมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปิดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เสด็จไปยังโรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพทรงเป็นประธานในพิธีปิดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้าในหัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นการประชุมระดับนานาชาติครั้งสำคัญมุ่งเน้นบทบาทสำคัญของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีกับการแก้ปัญหาความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวอันจะนำไปสู่การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมเพื่อให้ทุกชีวิตและทุกสรรพสิ่งอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง ในการนี้พระราชทานเหรียญทองเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้จัดตั้งขึ้นเพื่อยกย่องและประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลหรือสถาบันที่มีผลงานด้านวิชาการการจัดการเรียนการสอนร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มาเป็นเวลานานในการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศได้แก่ดรนอร์เบิร์ตแฟรงค์จากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีดรเคอร์ติสแฮร์ริสจากสหรัฐอเมริกาศาสตราจารย์ลีโอนาร์ดริตเตอร์จากประเทศแคนาดาศาสตราจารย์มาร์ตินแวนเดนเบิร์กจากราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ดรซินเบิลแวงจากสหรัฐอเมริกาและท่านผู้หญิงบุตรีวีระเวทยะจากประเทศไทย โอกาสนี้มีพระดำรัสปิดการประชุมความว่าการประชุมครั้งนี้ได้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความราบรื่นโดยมีการนำเสนอผลงานที่มีคุณภาพสูงอีกทั้งการอภิปรายในแต่ละหัวข้อการบรรยายแสดงให้เห็นถึงความสนใจของผู้เข้าร่วมประชุมเป็นอย่างดียิ่งนอกจากนี้การนำเสนอผลงานวิจัยและการประชุมย่อยต่างๆยังแสดงให้เห็นว่าการประชุมครั้งนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เพื่อเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกสามารถแลกเปลี่ยนความคิดประสบการณ์และผลงานวิจัยโดยผลลัพธ์ที่ได้จะนำไปสู่การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์สร้างการมีส่วนร่วมในการแสวงหาและก่อให้เกิดความร่วมมือด้านการศึกษาค้นคว้าวิจัยการเผยแพร่ข้อมูลการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และความก้าวหน้าของงานวิจัยตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวระหว่างนักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการสาขาต่างๆมีการสนทนาโต๊ะกลมเพื่ออภิปรายแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการนำนวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้เพื่อประกอบการพิจารณาการอนุมัติยาสู่การนำมาใช้ในประโยชน์ในประชาชนได้อย่างรวดเร็วกว่าวิธีเดิมส่งผลให้ยาสมัยใหม่สามารถนำไปใช้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำลดต้นทุนการผลิตเพิ่มการเข้าถึงและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยังคงความปลอดภัยไม่น้อยกว่าการขึ้นทะเบียนโดยใช้วิธีการแบบเดิม
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้แทนจากฝ่ายให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้แทนจากจังหวัดเจ้าภาพจัดการแข่งขันนักกีฬาที่ชนะเลิศการแข่งขันและเจ้าหน้าที่สมาคม โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโล่ที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการแข่งขันและผู้แทนจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพร่วมจัดการแข่งขันและมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่นักกีฬาจักรยานเสือภูเขาที่ชนะเลิศการแข่งขันประเภท downhill ประเภท Eliminator ประเภท Cross Country รุ่นแข่งขันและประเภท Cross Country รุ่นท่องเที่ยวจำนวน สามสิบห้า คน
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และราชบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสี่หก จำนวน สองร้อย ชุด ณ ฐานปฏิบัติการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสี่หก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งรับผิดชอบในการป้องกันพื้นที่บริเวณชายแดนประเทศไทยและเมียนมาตลอดแนวชายแดนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมทั้งสนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและฝ่ายศุลกากรในการป้องกันไม่ให้มีการลักลอบเข้าเมืองและนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายอาทิของหนีภาษีและยาเสพติดซึ่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีช่องทางธรรมชาติมากกว่า ห้าสิบ ช่องทาง ที่ฐานปฏิบัติการบ้านโป่งแห้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อย ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับหัวหน้าหน่วยและผู้ปฏิบัติหน้าที่ให้ได้รับทราบอย่างความปลื้มปิติแก่กำลังพลทุกนายฐานปฏิบัติการบ้านโป่งแห้งเป็นฐานปฏิบัติการในพื้นที่ติดแนวชายแดนด้านทิศตะวันตกที่สำคัญและมีจุดตรวจบ้านแปดเหลี่ยมบริเวณหมู่ที่แปดบ้านตะโกล่างตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งซึ่งหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือกองกำลังสุรศรีบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองและสิ่งของผิดกฎหมาย
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนราธิวาส ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาศาลากลางจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชุดไปมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดและในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบพร้อมกันนี้ได้เข้าร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยมีผู้ราชการจังหวัดในอำเภอและส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมรายงานการเกิดอุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือราษฎรเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว จากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชุดไปมอบแก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองและเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองสี่ครอบครัวจังหวัดนราธิวาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน เสียชีวิต สี่ คน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ซึ่งได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วในบางพื้นที่เหลือเพียงพื้นที่ลุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมขัง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในช่วงเช้ารับฟังบรรยายสรุปการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาท้องถิ่นที่ได้ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวทางการดำเนินงานสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมหาวิทยาลัยได้ใช้องค์ความรู้ด้านวิชาการและกำลังคนเข้าพัฒนาเชิงพื้นที่ด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษา สิบ โครงการหลัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการย่อยในพื้นที่ หกสิบสี่ หมู่บ้านมีผู้ได้รับประโยชน์กว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือนและอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก โรงเรียนในจังหวัดมหาสารคามและกาฬสินธุ์เกิดผลลัพธ์เป็นผลิตภัณฑ์กว่า ห้าสิบ รายการทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบ ในตอนบ่ายรับฟังบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏเน้นผลลัพธ์ที่เกิดกับนักศึกษายกระดับการผลิตครูคุณภาพสูงสู่โรงเรียนและเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพหลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จัดการเรียนการสอนแบบ Area Based Active Learning มุ่งพัฒนาทักษะและความชำนาญในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือและเทคโนโลยีทันสมัยในการตรวจวัดวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อมพร้อมเยี่ยมชมหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยสารวัตกรทางการศึกษาสามารถบูรณาการศาสตร์สู่การสอนด้วยทักษะการวางแผนออกแบบและพัฒนาหลักสูตรให้ทันโลกทันสมัยรองรับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ หกสี่สอง เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้พลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ หกสี่สอง อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งจัดสร้างขึ้นในวาระครบหนึ่งร้อยปีการสิ้นพระชนม์เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะแก่กำลังพลของหน่วยและประชาชนทั่วไป จากนั้นบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ หกสี่สองสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีรับสั่งให้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ หกสี่สอง ขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีภารกิจหลักในการถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์ถวายงานแด่พระบรมวงศานุวงศ์และบุคคลสำคัญเกี่ยวกับการดำน้ำการฝึกการดำน้ำรวมทั้งการปฏิบัติการทางทหารที่นอกเหนือจากสงครามและการดำเนินการตามพระดำริ